สถานการณ์ของ เอ โอ ที ที่ประกาศตัวเลขออกมานะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาส่งผลทำให้เกิดความระส่ำระสายเลยทีเดียวค่ะในกลุ่มธุรกิจสายการบินหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสนามบินเพราะว่า
ครับ
เอ โอ ที ยอมรับเองเลยนะคะว่าตัวเลขผู้โดยสารต่างชาติจะกลับมาสู่ตัวเลขปกติคือตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เน้นนะครับตุลาคม
เน้น
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ค่ะดังนั้นมาตรการต่างๆที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการในสนามบินธุรกิจที่เป็น partner ก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นพอไปดูธุรกิจสายการบินก็ต้องบอกว่าตอนนี้ใครที่รู้ตัวไม่ไหวมอบตัวเรียบร้อยแล้วการบินไทยเจ้าแรกอันนี้คือมอบตัวโดยสดุดี
ครับ เขาเขามอบตัวเหรอ
คือโดนบังคับมอบตัวนะคะการบินไทยตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดทำแผนฟื้นฟูเมื่อวันศุกร์มีการประชุมผู้ถือหุ้นไปเรียบร้อยแล้วคุณเอกก็ชื่นมื่นค่ะก็ตกลงแล้วได้เคาะวันที่
เหรอ ครับเขาว่ายังไง
สิบเจ็ด สิงหาคมศาลนัดไต่สวนคำร้องฟื้นฟูกิจการแน่นอนซึ่งน่าจะเป็นไปตามแผนเพราะว่าผู้บริหารก็ค่อนข้างชัดเจนว่าอยากจะลดต้นทุนมีการกลับมาฟื้นฟูหรือว่าการทำธุรกิจได้เหมือนเดิม
คือมันจะชัดเจนต่อเมื่อศาลท่านสั่งนะ
ใช่ค่ะ
คือคือโดยต้องเล่าให้ฟังก่อนใครที่เคยผ่านเรื่องแผนฟื้นฟูเนี่ยก็คือว่าคนที่ทำแผนเนี่ยยื่นเข้าไป
ค่ะ
และเจ้าหนี้ต้องไม่คัดค้านนะต้องฟังก่อนนะเจ้าหนี้ต้องไม่คัดค้านซึ่งเวลาเขาทำจริงๆเนี่ยคนที่ยื่นแผนฟื้นฟูเขาจะไปล็อบบี้เจ้าหนี้ก่อนละ
ค่ะ ค่ะ อืม
บอกถ้าเขาทำอย่างนี้
ค่ะ
คุณมีโอกาสได้หนี้คืนนะแต่ถ้าคุณคัดค้านโอกาสคุณไม่ได้มีนะ
ค่ะ ไม่ได้ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วพอเข้าไปผ่านปุ๊บการบินไทยถึงมาได้ทำงานตามที่ยื่นแผนฟื้นฟูนะครับอันนั้นอันนั้นคือขั้นตอนที่กำลังจะเกิดขบวนการครับ
อืมค่ะ ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยการบินไทยโชว์เรื่องของเอ่อการบริหารจัดการหนี้โดยการไปใช้คืนตั๋วเงินนะคะที่ติดค้างไว้โอ้โหหลักพันล้านเลยก็สามารถเอาเงินไปชำระได้ตามที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าโอ้จะ
ครับ
default อะไรก็ว่ากันไปนะคะ
อ๋อตกลงหุ้นกู้ไม่ default เหรอ
มีชุดหนึ่งที่ไม่ default แล้วก็มีการชำระได้
จากกี่ชุดอ่ะ
<laughs> เยอะเหมือนกันนะไม่แต่มันจะไล่ไล่ไล่ครบไปเรื่อยๆนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามกระบวนการดังนั้นการบินไทยวันนี้เห็นตัวเลขราคาหุ้นขึ้นมาด้วยนะคุณเอกคุณอาจจะรอเรื่องของการฟื้นฟูแต่ว่า
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อครับ ครับ
value หรือว่ามูลค่าหุ้นตอนนี้ทุกคนรอเท่านั้นนะคะว่าจะขึ้นได้อีกทีเมื่อไหร่ต้องบอกว่ายังคงน่าหวั่นวิตกอยู่อ่ะไปดูนกสกู๊ตลูกของนกแอร์กันบ้างปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วคุณเอกเพราะว่าไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆเนื่องจากว่าไม่สามารถบินได้รายได้ไม่มีหนี้ก็เยอะแล้วหนี้เก่าก็มีดังนั้นปิดกิจการน่าจะลดต้นทุนซึ่งกลุ่มจุฬางกูรก็ถือได้ว่าตัดสินใจได้เด็ดขาดจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ คือนกสกู๊ปเนี่ยเขาบินต่างประเทศ
ๆอ๋อค่ะ
นะครับมันไม่เหมือนนกแอร์ที่เขาบินในประเทศบินต่างประเทศจบเลยครับไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องไปไหนละ
คงอีกหลายเดือนคงอีกหลายเดือน
จริงค่ะแต่เปิดไว้นะคะก็ส่งผลทำให้มีค่าใช้จ่ายเผาเงินไปเรื่อยๆก็ไม่ไหวนะคะก็เลยตัดสินใจปิดนะคะน่าจะช่วงเดือนมีนาคมนี้แหละค่ะส่วนนกแอร์ล่าสุดเมื่อวันศุกร์นี่เองคุณเอก
ครับ ใช่ครับ ครับ
คือทุกคนตื่นตะลึงเนื่องจากว่ามันมีสัญญาณมาแล้วแต่ไม่รู้เมื่อไหร่แต่ว่าวันศุกร์ปรากฏว่ามันมีข่าวว่านกแอร์ไปยื่นฟื้นฟูกิจการที่ศาลล้มละลายเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็มีศาลเนี่ยคือนัดไต่สวนนัดรับคำฟ้องเรียบร้อยเลย
คือกลยุทธ์ของนกแอร์เนี่ยมันจะเหมือนการบินไทยต้องเล่าให้ฟังคือเขายังบินอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าหนี้บางอย่างเขาไม่อยากจ่ายเอาตรงๆนะ
อ๋อค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อย่างเช่น ไอ้เรื่องค่าเช่าเครื่องบินซึ่งเป็นค่าสำคัญที่สุดถ้ามีการเข้าแผนนี้ได้เนี่ยบางทีมันต่อรองได้
อ่าค่ะค่ะ อืม
นะอันนี้เป็นกลยุทธ์ของเขานะครับเป็นกลยุทธ์ของเขาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคือก็เลยทำให้นกแอร์ตอนนี้นะคะก็เตรียมเดินหน้าฟื้นฟูกิจการเพียงแต่ว่าทางผู้บริหารเองเขาก็ส่งจดหมายมานะคะผ่านตลาดหลักทรัพย์บอกว่าได้อนุมัตินะคะให้บริษัทในฐานะลูกหนี้ยื่นคำร้องฟื้นฟูกิจการและเป็นผู้จัดทำเสนอแผนฟื้นฟูกิจการซึ่งเป็นไปตามปกติที่บริษัทเขาจะทำนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนี้นะคะวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะศาลล้มละลายกลางก็มีคำสั่งรับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการไว้พิจารณาเรียบร้อยแล้ว
อืม
และศาลล้มละลายกลางจะกำหนดวันไต่สวนคำร้องฟื้นฟูกิจการ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ ครับ
บริษัทตั้งเป้าหมายต้องการฟื้นฟูให้สำเร็จก่อนการระบาดโควิด สิบเก้า ยุติลง
อ๋อก็
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนคำว่ายุติลงเนี่ยเมื่อไหร่ล่ะ <laughs> นะไม่รู้
เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่
ดังนั้นก็ไปเปิดไว้
วัคซีนไง
โอ้ปีหน้านะคุณเอก
เออไม่รู้อ่ะเห็นคนบอกวัคซีนก็ประมาณไตรมาสสองปีหน้าอย่างเร็ว
วัคซีนมาแล้วใช้ได้ผลหรือเปล่า
เอออันนี้ไม่รู้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ อ่ะซึ่งก็ไปเปิดไว้นะคะเพราะว่าตอนนี้ทางนกแอร์ก็บอกว่ายังเปิดให้บริการอยู่เพียงแต่ว่าเรื่องของหนี้ก็เป็นส่วนของศาลที่ต้องตัดสินแล้วก็มีการเรียกเจ้าหนี้มาพูดคุยอ่ะอีกสองสายการบินทีเนี้ยมันไปตกหนักมันไปตกหนักว่าในเมื่อมีสามสายการบินซึ่งอยู่ในตลาดหุ้นนะคะเหลืออีกสองการบินเนี่ยจะทำแบบเดียวกันด้วยไหม
<laughs> ครับ บางกอกแอร์เวย์ คือคือผมสงสัยอย่างนะแล้วผมก็ไปคุยกับผู้บริหารบางท่านเนี่ย ก่อนหน้านี้คุณจำได้ไหมที่มีการบอกว่าอ๋อสายการบินมีปัญหาครับการท่องเที่ยวมีปัญหามาขอ soft loan กับรัฐบาลคุณจำได้ไหม
อ๋อแปดสายการบิน
มาขอ soft loan รัฐบาล
ขอจดหมายเลย
ผมอยากรู้ว่าทำไมเขาไม่ไปขอ soft loan นะ
เขาขอแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคม
เขาขอแล้วเหรอเออแล้วเป็นยังไงเขาขอแล้วเป็นยังไงทำไมไม่ได้เหรอ
ยื้อจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เขาก็บ่นอยู่ว่าทำไมยังไม่ได้เพราะว่าธุรกิจเนี่ยไม่มีสภาพคล่องจะอยู่ได้ไม่ถึงตุลาคมแล้วนะ
คำว่า soft loan คุณนินาหมายถึงว่าอะไร
เป็น สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
เออโดยไม่มีหลักประกัน
อ่าค่ะ
เออมีคนบอกผมนะไปขอนะ
ค่ะ
และอีกคนนึงบอกว่าเอาหลักประกันมาสิ
หมายถึงแปดสายการบินที่ไปขอเนี่ยนะ
เออผมไม่รู้ใครไปขอนะแต่ว่ามีคนไปขอนะ
<laughs> โอ้ อ้าว
และไอ้คนที่ให้เนี่ยบอกเอาหลักประกันมาผมก็ถามง่ายๆถ้าเอาหลักประกันมาทำไมจะต้องเป็นนโยบายภาครัฐเขาก็ไปขอแบบปกติมันก็ได้เงินอยู่แล้วอะถ้ามีหลักประกัน
ค่ะ อืม แสดงว่ารัฐไม่อยากจะให้ก็เลยตั้งกฎเกณฑ์อ๋อ
หรือคนปล่อยไม่อยากจะให้รัฐอาจจะให้อยากให้แต่คนปล่อยไม่อยากจะให้หรือเปล่า
ค่ะ อืม อาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าธุรกิจสายการบินน่ะถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่ เอ โอ ที ระบุไว้ หกสิบห้า
เออ
ดังนั้นให้ไปตอนนี้ไปเผาละลายแม่น้ำหรือเปล่าหรือเผาละลายท้องฟ้า
คือปัญหานี่ไงคือปัญหาคือคนปล่อยอ่ะก็กลัวหนี้เสียเอาตรงๆเลยนะ
อ๋อใช่ค่ะ
ไอ้คนภาครัฐก็อยากให้เพราะอยากช่วยเหลือผู้ประกอบการ
อืมอืม ค่ะ
ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นหยุดชะงักไปหมดเลยนะครับมันก็กลายเป็นหยุดหยุดชะงักไปหมดเลยก็หวังแล้วครับว่าคนที่ดูแลเศรษฐกิจท่านใหม่ซึ่งเราก็เห็นว่าที่มาแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเชนกว่าเดิมเราก็หวังกันแหละครับว่าจะเกิดยังไง
อืม นั่นนะคะต่อว่าต้องบอกนะคะว่าไม่อยู่เฉยค่ะกลุ่มสายการบินนะคะคืออีกสองสายการบินเนี่ยคนก็มองว่าเอ๊ะจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการไหมคือบางกอกแอร์เวย์แล้วก็ไทยแอร์เอเชียนะคะตัวบางกอกแอร์เวย์แน่นอนว่าเป็นของกลุ่มปราสาททองปราสาทเทินโอสถ
ครับ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการเอ่อเรียกได้ว่าลดต้นทุน มี Early Retire
อืม
มีเรื่องของการลดเงินเดือนผู้บริหารและล่าสุดเหมือนมีข่าวนะคะว่าเอากลุ่ม Back Office ออกอีกรอบหนึ่งเพื่อจะลดต้นทุนให้ได้
ใช่
แล้วก็จะมีการ reform เรื่องของออนไลน์มากขึ้น
ครับ
ก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยยังนิ่งๆอยู่แต่ทุกคนมองว่าเอ๊ะจะเพิ่มทุนหรือเปล่าแต่ทางด้านกลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่บอกว่าไม่ต้องการเพิ่มทุนไม่รู้ว่ายังยืนยันวันนี้อยู่หรือเปล่านะคะคุณเอก
ผมคุยอีกบางท่านเขาบอกว่าไงรู้ป่ะตอนนี้สถานการณ์สายการบินเหมือนช่วยกันลอยคออ่ะคือต่อให้คนที่บินนะก็ยัง
อะไรคะ อ๋อ
loss อยู่คุณนินาอ่ะผมยกตัวอย่าง
ค่ะ
แอร์เอเชียเนี่ยถ้าคุณดูงบนะผมคาดว่ารายได้ก็ยัง loss อยู่นะ
อ่าถูกต้องน่าจะขาดทุนแหละ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็มีรายได้เข้ามาตั้งแต่เริ่มบินเพราะฉะนั้นปัญหาที่สำคัญที่ต้อง
อ่าค่ะ
question ว่าคนที่ยังบินอยู่
อืม
และไม่เข้าแผนล้มละลายนะ
จะอยู่ยังไงเหรอ
และเอาเงินจากไหนเออแล้วเอาเงินจากไหน
นั่นแหละอ่าเดี๋ยวจะคุยกัน
คือมันต้องหาเงินเข้ามาแน่นอนแต่หาเงินโดยวิธีไหน
ใช่ค่ะ ส่วนไทยแอร์เอเชียนะคะปรับแผนฝูงบินลดต้นทุนกันกระหน่ำเลยทีเดียวค่ะรวมไปถึงการหารายได้เพิ่มเติมเรามาดูฐานะการเงินของสี่สายการบินกันหน่อยสองสายการบินแรกเข้าสู่ฟื้นฟูกิจการแล้วก็จะเห็นว่าสินทรัพย์เนี่ยมันใกล้เคียงกับหนี้มากไม่แปลกใจนะคะที่จะต้องยื่นขอล้มละลายขณะเดียวกันนกแอร์จะเห็นได้เลยนะคะที่คือของปีหกสองนะคะสินทรัพย์
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทแต่หนี้ไปถึง หนึ่งหมื่นแปดพันล้านบาท
ผมว่าถ้าข้อมูลล่าสุดนะอันนี้สิ้นปีหกสองตอนนี้หนี้เยอะกว่าสินทรัพย์ละ
ใช่ ถูกต้องค่ะส่วนไทยแอร์เอเชียนะคะ เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทสำหรับสินทรัพย์แต่หนี้เนี่ยคือยังแบบเรียกว่าครึ่งๆเลยอยู่ที่
ครับ
สามหมื่นห้าพันสิบสามล้านบาทก็ยังพอหายใจหายคอได้อยู่ส่วนบางกอกแอร์เวย์ค่ะก็เช่นเดียวกันมีสินทรัพย์
อืม
ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทหนี้ สามหมื่นห้าพันสิบสาม ล้านบาทแต่ก็ต้องบอกว่าสินทรัพย์ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของเครื่องบินและเครื่องบินไม่ได้ทำรายได้คุณเอกดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไก่กับไข่ว่าถ้าไม่ทำรายได้หนี้ก็จะขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยค่ะถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถหารายได้ได้
อ๋อ ครับครับ คือคือพูดง่ายๆตอนนี้ที่อยู่รอดอยู่สองอันเนี่ยแอร์เอเชียกับบางกอกแอร์เวย์ผมว่าก็อยู่ไม่ง่ายผมว่าก็อยู่ไม่ง่าย
จริงค่ะ อ่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ทางด้านผู้บริหารของไทยแอร์เอเชียออกมาพูดนะคะโดยคุณทัศพลแบโรเวลค่ะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันอั้นสภาพคล่องแค่ตุลาคมให้รัฐบาลตัดสินใจเลยนะคะจะเปิดประเทศหรือไม่ไม่อย่างนั้นสายการบินล้มหายตายจากอีกเพราะไม่มีเงินหมุนมาเป็นสภาพคล่อง
อืม อืม ครับ
ที่ยื่นเสนอไปเพราะว่าหนึ่งอยากให้เปิดก็จะทำให้ธุรกิจเดินหน้าได้
ครับ
หรือถ้าเกิดจะปิดคือไม่ให้มีการบินหรือว่าไม่ให้ต่างชาติเข้ามา
อืม
soft loan เนี่ยขอได้ไหมไอ้ก็กลับมาที่ soft loan อีก
อ่ะ <laughs> ใช่ไหมตกลง soft loan ยังไม่ได้กันใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ตกลงก็คือว่าถ้าเกิดตามกระแสข่าวอย่างที่คุณเอกว่าไว้มีสิทธิ์ไม่ได้นะเนี่ยก็ต้องตีน้ำพยุงตัวเองไป
คือคงคงไปคุยยื่นแล้วแหละจำได้ไหมตอนนั้นรัฐบาลประกาศเลยฉันจะช่วยธุรกิจท่องเที่ยวฉันจะช่วยธุรกิจสายการบินฉันจะให้
อ่าใช่ ค่ะ
soft loan
อืม
สรุปเขาไปคุยนะและทางนู้นก็จะให้นะแต่เขาถามว่าคุณมีหลักประกันไหม
มีหลักประกันไหมมันก็ไม่ได้สิในเมื่อทุกวันนี้คืออยากจะได้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อมาพยุงธุรกิจ
<laughs> เออ soft loan แปลว่าอะไรนิยามของว่า soft loan ในความคิดของเรา
เอ่อก็ต้องเป็นแบบสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่ไม่มีหลักประกัน
เออ เออ แต่ไปขอไปพูดบอกว่าขอมีหลักประกันไหม
อ่า โอ้อันนี้ก็ยากลำบากนะคะก็ต้องบอกว่าคือไทยแอร์เอเชียมีการปรับตัวด้วยเหมือนกันคุณเอกคือตอนนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้คือเผาเงินทิ้งเนี่ยเดือนละ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทแต่ว่าพอเปิดหรือว่าคลายล็อกดาวน์ได้เนี่ยก็สามารถบินได้แต่ว่าเครื่องบินที่จอดทิ้งไว้ประมาณ สามสิบเจ็ด ลำจากทั้งหมดหก เอ่อ เก้าสิบ ห้าสิบเก้า ลำนะคะส่งผลทำให้มันยังมีต้นทุนไม่
ครับ
cover
อืม
จากที่เผาเงินทิ้งไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทก็เหลือ เจ็ดร้อย ล้านบาท
ตัวเลขคร่าวๆของ แอร์เอเชียนะตอนนี้ปิดเลยไม่ได้บินเลยนะรู้สึกเขา loss เดือนละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย พันห้าร้อย ล้าน
อ่าใช่แต่ตอนนี้เหลือเจ็ดร้อยแล้ว
ตอนนี้ เหลือ loss ประมาณเจ็ดร้อยเพราะว่าแปดร้อยเขาบินไงแต่ก็ยัง loss อยู่
ใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าโอ้โหมันก็ลดเยอะเพราะว่าเครื่องบินที่จอดทิ้งไว้มันไม่ได้สร้างรายได้เขาก็เลยหันไปทำ cargo teleport
อืม
ช้อปปิ้ง marketplace food delivery ส่งไอ้เครื่องดื่มที่เป็นชานมไข่มุกของแอร์เอเชียที่เขาทำการตลาดก่อนหน้านี้แล้วก็มีตั๋วบุฟเฟ่
ใช่ใช่ เออ
อันนี้มีคนต่อว่าด้วยเหมือนกันคุณเอก
เออ
ทำไม่ได้จริงให้
ทำไม่ได้จริงใช่ไหม
ให้จองปุ๊บไปจองพอซื้อปุ๊บไปจองเฮ้ยไม่เห็นได้ได้บินจริงๆเลยเขาแก้ข่าวแล้วเขาบอกว่ามันมีคนไปหว่านแหในการจอง
เขาแก้ข่าวแล้วเขาแก้ข่าวแล้วเออ ไม่เขาบอกว่าปัญหามันเกิดจากเวลาคุณจองกลับเนี่ยคุณไปจองเช้ากลางวันเย็นแล้วเครื่องมันก็ detect ออกมาว่าคนเรามันจะบินกลับเนี่ยเช้ากลางวันเย็นไม่ได้อันนี้เขาอ้างมานะก็ต้องบอกว่าคนที่เขาร้องเรียนเขาร้องเรียนมันยังไงเราก็ไม่รู้อืม
อ๋อ ไม่ได้ อ๋อ อ๋อ โอเคเขาแก้แล้วนะ อืมอ่ะค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไทยแอร์เอเชียนะคะก็พยายามดิ้นรนหาวิถีทางเรียกได้ว่าคือมือเนี่ยพยายามกระพุ้ยน้ำขาเนี่ยก็ตีไปด้วยเพื่อจะได้ลอยคอไม่จมลงไปก็ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนถ้าเกิดไม่มีขอนไม้มาให้ลอยจับไว้ได้นะนี่สายการบินส่วนบางกอกแอร์เวย์น่าสนใจคุณเอกคือต้องบอกว่าด้วยฐานทุนเนี่ยแหมกลุ่มปราสาททองโอสถเนี่ยเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วแล้วสิ่งหนึ่งที่เขากำลังจะได้มานะคะแล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วคือสนามบินอุตภเปาอันนี้อาจจะเป็น
เออ เออ ครับ อืม
catalyst ใหม่ของเขาดังนั้นเนี่ยเขาเลยต้องบอกว่ารอเรียกได้ว่าการกลับมาของธุรกิจการบินแล้วไปผนวกกับการก่อสร้างของสนามบินอู่ตะเภาที่เขาได้ประมูลมาเรียบร้อยแล้วและเป็นเรียกได้ว่าเป็นเมน
ครับ
การก่อสร้างของเขาเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นเรียกได้ว่าสัญญาอันดับหนึ่งของเขานะคะ
ครับ ครับ
เลยทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันจะเสร็จพร้อมกันแล้วก็ถ้าเกิดว่ากลุ่มกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาใกล้ๆกันเนี่ยมันก็จะไปพร้อมกันด้วย
อืม
แต่ในช่วงสองปีนี้แน่นอนค่ะต้องรอประวิงเวลาและช่วยเหลือตนเองไป
ผมว่าอย่าเพิ่งสองปีเลยเอาตุลาเนี่ยบินได้บินไม่ได้ก่อนอย่าเพิ่งไปคิดไกลขนาดนั้น
ยากอะ ยากอะเพราะว่ากพท.เพิ่งจะประกาศเองว่าใครที่จะเดินทางมาในประเทศไทยหรือใครจะเดินทางออกไปคุณต้องปฏิบัติตามสบคอย่างเข้มงวด
นะครับ อืม ครับ
มีการรับรองจากสถานทูตที่ขามาขาไปคุณต้องปฏิบัติตามเข้มงวดตามสถานทูตที่คุณจะไป
และในต่างประเทศหลายประเทศนะเขาพูดไปเลยนะว่าการบินระหว่างประเทศจะเกิดขึ้นเร็วสุดคือต้นปีหน้า
โอ้โห นี่ก็คือความท้าทายของธุรกิจสายการบินนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นความกังวลใจมากๆเลยสำหรับนักลงทุนถ้าเกิดดูในหุ้นกลุ่มนี้ก็เรียกได้ว่าดูความเสี่ยง
ครับ
checklist กันดีๆค่ะ